สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับภาษาญี่ปุ่นวันละคำสำหรับคนไทย และภาษาไทยวันละคำสำหรับคนญี่ปุ่นประจำวันนี้นะคะ ภาษาญี่ปุ่นวันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า
อย่าร้องนะ เดี๋ยวเขาก็ร้องตามหรอก
ซึ่งเป็นประโยคที่ได้มาจากคุณรอรอรออ่านไม่ออกนะคะ สว่างวงรักแม่มากๆครับ ที่โพสต์ในมีตติ้งนะคะ แต่วันนี้เจ้าตัวไม่มา ไม่เป็นไรอดได้รางวัลไป <laughs> สำหรับประโยคนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงฟังดีๆนะคะ เพราะว่าเราจะมีคำถามแจกรางวัลด้วย สำหรับประโยคนี้ถ้าเป็นผู้หญิงภาษาญี่ปุ่นพูดว่า
泣かないで、あたしも泣いちゃうよ。
泣かないであたしも泣いちゃうよสำหรับอาตาชิเป็นคำสรรพนามเรียกตัวเองนะคะ ใช้วาตาชิก็ได้ปกติเราจะเคยได้ยินใช่ไหมคะวาตาชิวะนี่นี่นี่อะไรแบบว่าไป แต่ว่าอาตาชิออกแนวแบบฉันน่ะอะไรอย่างเงี้ยถ้าวาตาชิก็จะแบบฉันใช่ปะมันก็จะดูเป็นภาษาวัยรุ่นขึ้น นะอาตาชิเป็นฉันวาตาชิคือฉันคล้ายๆกับภาษาไทยบ้านเรานี่เองนะคะ แต่อย่าเอาอาตาชิไปใช้กับผู้ใหญ่นะ ส่วนผู้ชายเปลี่ยนสรรพนามจากอาตาชิเป็นบกคุหรือโอเละค่ะ แต่บกคุก็จะสุภาพนุ่มนวลกว่านะ กลายเป็น 泣かないで僕も泣いちゃうよ อย่าร้องไห้นะ เดี๋ยวผมก็ร้องตามหรอก โอเคไหมคะ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ฟังตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ชื่อ ดีพอพอดีสำหรับเธอใช่ปะแล้วก็ผู้หญิงชื่ออะไรนะ ซอนย่าซอนย่าใช่ไหมคะ ซาอีกคนหนึ่งใครนะ ซาลิทาลี เบส
ดีพอพอดีสำหรับเธอ วันนี้ไปกินข้าวด้วยกันไหมอะ
ไปสิ ไปสิ ที่ไหนล่ะซอนย่าซอนย่า
มีร้านเทมปุระเปิดใหม่แถวเนี้ย เขาบอกว่าฮิตมากๆเลยอะ
สวัสดีครับ เชิญครับ เพิ่งเคยมาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาม่าซังของเราจะมารับออเดอร์นะครับ เชิญนั่งทางนี้เลยครับทั้งสองคน สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้ทางเรามีเมนูแนะนำกุ้งเทมปุระ 500 ตัว กินให้หมดภายใน 5 ชั่วโมง รับไปเลย ตั๋วเครื่องบินบินไปหาครูบีมฟรีที่ญี่ปุ่น สามารถช่วยกันเป็นคู่ก็ได้นะคะ คนละ 250 ตัวเองค่ะ ถ้ารับคำท้าแล้วกินไม่หมด ต้องไปจับกุ้งที่ทะเล 500 ตัวมาคืนที่ร้านนะคะ
เฮ้ยนายดีพอพอดีสำหรับเธอ เราอยากไปหาครูบีมอ่ะ
เธอมั่นใจเหรอว่าเธอจะทำได้ซอนย่าซอนย่า500 ตัวมันเยอะนะ
เราชอบกินกุ้งมาก เดี๋ยวเรากิน 50 ตัวนายกิน 450 ตัวนะ
เฮ้ยทำไมมันต่างกันอย่างนั้นน่ะ
เอาน่ะ มาม่าซังคะหนูรับคำท้าค่ะ เย้ ไปหาครูบีมฟรีๆ
3 ชั่วโมงผ่านไป
กินไปยังไม่ถึง100ตัวเลยอะ
ไหนเธอบอกชอบกินกุ้งมากไง กินไปแค่10 ตัว นิสัย
เอาน่ะ ยังเหลือเวลา กินกันฉันจะพยายามนะ
ฉันจุกมาก กินไม่ไหวแล้วอะ น้ำตามันจะไหลอะ นี่ฉันลงไปงม นี่ฉันต้องลงไปงมกุ้งที่ทะเลเมื่อคืนเหรอเนี่ย
นาย นายอย่าขี้แยสิ กุ้งตำคอหอยฉันจะแย่อยู่แล้ว
ฉันว่ายน้ำไม่เป็นอะ กินไม่ไหวแล้ว
泣かないで、あたしも泣いちゃうよ อย่าร้องนะ เดี๋ยวฉันก็ร้องตามหรอก
นะคะ โอเคเปล่ามาฝึกกันอีกครั้งนะคะ ผู้หญิงพูดว่า 泣かないで私も泣いちゃうよ ผู้ชายพูดว่า 泣かないで僕も泣いちゃうよ เป็นไงบ้าง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ おやすみいい夢見てね ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฝันดีนะคะ เย้ ขำไหมขำไหมเฮ้ย แต่เราว่ามันขำนะ